และขอบคุณประชาชนชาวราชบุรีนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจผม เราอาจจะยังไม่ชนะการเลือกตั้งนายกอบจนะครับ แต่พรุ่งนี้ผมก็คงจะมุ่งมั่นทำงานในพื้นที่ต่อไป
ถ้า คุณชัยรัตน์ชนะการเลือกตั้ง ไม่ได้ได้แค่ชัยรัตน์ได้ธนาธรมาช่วยให้คำแนะนำด้วย ได้บุคลากรของพรรคประชาชนทั้งพรรคมาช่วยพัฒนาราชบุรี
แล้ววันที่2กันยายน วันที่2กันยายนเรามาฉลองด้วยกัน วันที่ช้างล้มแล้วส้มชนะ
ท่านที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ และขอบคุณประชาชนชาวราชบุรีนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจผม เราอาจจะยังไม่ชนะการ